Happy Valentine's Day นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดินเนอร์กัน กับคนนี้ จองร้านเอาไว้หนึ่งทุ่มตรงค่ะ ตอนนี้ ทุ่มห้าสิบแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยรถติดมาก มากมากแบบตะโกน ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงแล้วไปถึงเขายังจะเก็บโต๊ะไว้ให้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาติดตามภารกิจกัน ภารกิจกินข้าวในวันวาเลนไทน์ เหนื่อย ให้ดูเลย แดงสุดลูกหูลูกตาค่ะ ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงกับประมาณอีกสี่สิบนาที เวลาเดียวกันประมาณกับเดินทางไปพัทยา เบื่อมาก ไปกันค่ะ ตามกันมาค่ะ ตามกันมา Yes Happy Valentine's นะคะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วนะคะ starter ของเรา นี่เลยหนึ่งในเมนูโปรดที่พลอยชอบมาก คือ หอยทาก ฝรั่งเศสนั่นเอง ที่เขาเรียกว่าหอยทากจริงๆมันไม่ใช่หรอก มันคือ snail และนี่ก็คือทูน่าคาปาโช เป็นทูน่าดิบทำแบบฝรั่งเป็นสลัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก นี่ก่อนเลย เสิร์ฟมากับซอสกระเทียมกับเนยนะคะ ว้าวแน่ ร้อนดีมาก อืม อร่อย โอเค ทูน่าคาปาโชนะคะใช้ช้อนดีกว่า นี่ เป็นทูน่านะคะ อืม อ่ะ ในวาเลนไทน์นะคะ Duck confit ค่ะ อันนี้เป็นจานของพลอยนะ เพราะว่าเราจะกินเป็ดพี่ปาจะกินเนื้อ วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะ beef tartare เลยกลายเป็นรูปหัวใจนิดหน่อย รักนะ จุ๊บจุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปะดุปุ๊บ กิน duck confit แล้วนะคะ duck confit คือเป็ดที่เอาไปดองไว้ในน้ำมัน มันนานๆราดซอสเกรวี่หน่อย ถ่ายรูปกันเหมือนไม่เคยถ่ายกันมาก่อน สิบห้าปีผ่านไป แน่ อืม สุดท้ายนะคะ จบที่ Black Valentine ค่ะ กับฟองเคลียร์ค่ะ